สามารถประสานเรื่องนั้นเรื่องนี้ สามารถไปผลักดันกฎหมายออกมาให้ซุมื้อนี้พี่น้องได้กันอยู่พี่น้องครับ ผมเองก็อยากปีสิมางบประมาณ สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านหลายครับ สมัยผมเป็นผู้แทน หนึ่งจุดสาม ล้านล้าน ซุมื้อหลายกว่าผมสองเท่าแต่ว่าเขาเฮาบ่มีราคางัวควายมื้อนี้สมัยผมเป็นผู้แทนพืชผลทางการเกษตรมีราคา ครอบครัวก็อยากมีอาชีพแล้วก็ฝากทั้งวิไลเทคนิควิไลอาชีวะซึ่งมีเครื่องไม้เครื่องมือโดยรัฐบาลงบประมาณลงให้ไปเรียนฟรีอยู่เป็นอาชีพทางด้าน สายอาชีพนะครับก็ฝากสองเรื่องคือเรื่องสุขภาพและเรื่องการศึกษาอีกสองเรื่องสุดท้ายพวกเข้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องรู้ว่าว่าเดี๋ยวนี้กรมการข้าวเขากระทรวงเกษตรมีนักวิชาการหลายคน มาตรฐาน เพียงแต่ว่าเพิ่นสอนให้เฮาจังได เสียเฮาเอาไปเปลี่ยนหรือว่าเสียเฮาซื้อเพิ่มรอฟังรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเพิ่นสิว่าจังไดพันธุ์ข้าวใหม่ๆถึงคุณภาพมันคงที่มันได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตร